มิวตุลย์จากวันนั้นถึงวันนี้ อยากแต่งงานแล้ว ต้องยอมรับจริงๆว่าความรักของ mewsuppasit กับตุลภากรช่างมีความรักหวานขึ้นทุกๆวัน ตั้งแต่ mewsuppasit ได้ออกมาเปิดใจว่าคบหากับตุลภากร ซึ่งเมื่อออกอีเวนต์เมื่อไหร่ก็จะได้พูดถึงความคลั่งรักของตัวเองเมื่อนั้น เพราะทั้งคู่ก็ดูเขินและดูรักกันเป็น partner ที่ support กันดีแบบสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นความรักที่ทำให้ทั้งคู่สุขภาพจิตดี ดูได้จากรอยยิ้มของทั้งคู่จริงๆค่ะ อย่างก่อนหน้านี้เอง หนุ่มมิวก็เคยมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความรักกับตุลที่ถึงขั้นบอกว่าจะเรียกว่าคู่มั่นได้หรือเปล่านะ ซึ่งทำเอานักข่าวฮือฮาไม่น้อย แต่มิวเองก็ได้บอกว่าหยอกเล่น แต่สุดท้ายก็ยังเปรยออกมาว่าจะแต่งงานเร็วๆนี้ ซึ่งมั่นใจค่ะว่าความรักที่มิวมีให้กับตุลมันมากมายซะเหลือเกิน จนอยากแต่งงานกันนั่นเองค่ะ มั่นใจว่าอีกไม่นานภายในปีหน้า ทั้งคู่จะต้องมีข่าวดี ให้แฟนคลับได้กรี๊ดกราดกันอย่างแน่นอน เพราะต้องยอมรับจริงๆว่าตั้งแต่มิวคบกับตุลก็ดูมีความสุขและดูผ่อนคลายอย่างมากเลยทีเดียว ยิ่งถ้าได้เห็นมิวตุลสัมภาษณ์ด้วยกัน ยิ่งต้องบอกเลยค่ะว่ามีแต่ความหวานความคลั่งรัก ปล่อยมาให้กับทุกคนได้เห็น โดยเฉพาะตอนที่ทั้งคู่เพิ่งเปิดใจเกี่ยวกับการเลื่อนสถานะ ตอนนั้นตุลเองก็ดูเขินที่มิวประกาศออกไปแบบนั้น แต่ตุลก็ยอมรับการตัดสินใจของมิวเป็นอย่างดี แถมยังชื่นชมว่าเขาจัดการได้อยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเราเคารพการตัดสินใจของพี่เขา ซึ่งเขินอย่างมากที่ให้สัมภาษณ์ไปแบบนั้นนั่นเอง แม้เขินกันไปเขินกันมาน่ารักซะจริงๆ แบบนี้มิวน่าจะพาตุลข้ามสมรสเท่าเทียมไปแต่งงานกันอย่างแน่นอนค่ะ รอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ จับมือกันก้าวผ่านทุกๆอย่างไปให้ได้ และเป็น partner ที่ดีมีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะคะ แฟนคลับก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างทั้งคู่เสมอ สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า